โอเคครับ คืออย่างของผมเนี่ยเพลงเพลงขอบคุณที่รักกันแหละเนาะ โอเค ได้ครับ
บรรยากาศ
ได้โอเคพอพอเห็นภาพแล้ว
ก็ก็ตามที่อัน
สบายสบาย เฮ้ยนิกกี้ครับ
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ผมไม่เดียว
เฮ้ยอะไรวะ
ผมไม่เดียว
ได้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 พี่
เอ
ได้ได้ได้ครับพี่
อเติมเต็มคำว่าเพื่อนตรงกลางเลยเออ
เอออย่างนี้แหละ
ได้จ้ะน้อง
ตัวเชื่อม เออ
ได้พี่
ตอนนี้เรียกว่าล้นเลย
อ่า อ่าเริ่มจากป๊อปกับทีมเป็นตัวแทนพูดถึงงานวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง
ข้างหลังยังกระซิบกระซาบอะไรกันอยู่ไม่ได้ อ่าของผม
มีการใบเลขเหรอ
คือคือคืออ่าบอกตรงๆว่าก็ทำงานร่วมกับช้างมานานแล้วก็
โอ้ระวังตกนะครับ
แล้วก็
ช้างกูอยู่ไหน
แล้วก็แล้วก็แล้วก็เล่นดนตรีกันมาสักพักหนึ่งครับวันนี้มีโอกาสได้เป็นพรีเซนเตอร์กับ Only Monday เพื่อ มาเติมเต็มคำว่าเพื่อนกันด้วยด้วยคอนเซปต์ที่มีชื่อว่าเติมเต็มทุกจังหวะดนตรีช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็จริงๆมีอยู่เพลงหนึ่งที่ผมใช้ร่วมกับ ช้างเนี่ยมานานแล้วก็คือเพลงที่แบบเหมือนไม่เขาเรียกว่าไม่ได้มียุคมีสมัยแล้วก็ขอบคุณที่รักกันซึ่งเป็นเพลงของวงเราซึ่งเนี่ยแหละผมว่าก็น่าจะเป็นตัวแทนบอกถึงการ connect กันในแต่ละช่วงแต่แต่ละช่วงอายุอะไรเงี้ยเนี่ยแหละ
ครับ
ผมก็ดีใจนะ ตื่นเต้นปะล่ะ
นิดนึงครับ <laughs> นิดนึงโอ้แหมก็
โห ขนาดเราผมตื่นเต้นมากนี่ฮะตื่นเต้นไหมล่ะนิดนึง
ก็ก็ได้ก็ได้มาแบบเป็นพรีเซนเตอร์คู่กับ
ไม่งั้นเอาเอาพี่ปั๊บก่อนทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาขอบคุณครับ
อ่า
ทำไมขอบคุณที่รักกันใช่ไหมครับก็เนี่ยแหละครับมันเป็นเรื่องการ connect กันระหว่างความรู้สึก
อืม
ของคนที่ เรารักและคนที่รักเรา ยิ่งเวลาผมไปเล่นตามงานคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเรามีการปฏิสัมพันธ์กับคนดูคนดูร้องเพลงเราเราร้องเพลงกลับไปเพลงมันก็ให้ความหมายที่ ที่ต่อเนื่องกันมาอย่างยาวนาน
อ่ะอย่างทีมเป็นไงบ้างร่วมงานกับ ศิลปินกลุ่มรุ่นพี่
ก็จริง ๆ ก็โตมากับเพลงของ Potato ด้วยครับ จริง ๆก็ทุกคนเลย
นี่นี่บีบมืออยู่นะบีบมืออยู่นะโอเค
<laughs> ก็คือคือทุกคนคุ้นกับเพลงของ Potato อยู่แล้ว เพราะว่าตอนช่วงสมัยแบบมัธยมอะไรก็เล่นเพลง Potato กัน <laughs> กลับขึ้นมากลับขึ้นมาอยู่เป็นเพื่อนผมก่อน ก็ จริง ๆ แล้วคือ อ่ะอย่างเช่นเพลงขอบคุณที่รักกันเนี่ย ปกติแล้วเราก็จะเจอกันบ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบว่า อาจจะมีตอนงานปัจฉิม หรือมีตามงานสำคัญอะไรต่างๆ ที่พูดถึงเรื่องการแบบขอบคุณหรือว่าพูดถึงเรื่องมิตรภาพหรือ
อืม
เรื่องแบบว่าความ เชื่อมโยงในสายสัมพันธ์อะไรสักอย่าง
พอพอมีขอบคุณที่รักกันเสริมนิดนึงมันก็เลยเหมือนทำให้รู้สึกว่าตอนนี้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก็คือมี วงดนตรีที่เป็นแบบ rising star เพื่อที่จะมาเชื่อมเชื่อมยุคเชื่อมสมัย
ครับ
ก็คือ มาเป็นคุณไง
ดีใจมากครับเป็นเกียรติสุดๆเลยฮะ
ครับ ครับ
อืมตาที่ไหล
อย่างของ โอลี่มันเดย์ เพลงอะไรนะ
ครับผม เพลงบรรยากาศครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาเติมเต็
ก็สำหรับในมุมของผมเนี่ยเออเพลงบรรยากาศเนี่ยถ้าถ้าถูกเล่นใน festival เนี่ยก็คือมันจะเป็นเพลงที่พอ intro ขึ้นมาเนี่ยก็คือคนจะเริ่มกระโดดกันละมันเหมือนเป็นการที่เพื่อนได้มาสนุกกับเพื่อนในเอ่อในในการแบบว่ามาสร้าง moment อะไรกันแบบว่าปกติแล้วจะเห็นแบบว่าคนเอาเพลงบรรยากาศไปใช้ในแบบ content ที่แบบไปเที่ยวกับเพื่อน
อืม
การปาร์ตี้กับเพื่อนอะไรแบบนี้ไปคอนเสิร์ตไป festival กับเพื่อน
ครับ
ก็จะอยู่ใน
บรรยากาศแบบนี้
ในใช่ใน moment แบบนี้ก็เลยเลือกเป็นเพลงนี้มาครับ
อย่างการทำงานร่วมกันเป็นไงสองวงมัน connect ติดกันยังไงเพราะว่าต้องเชื่อมต่อกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆจริงๆแล้วเราใช้คำว่ามันเรื่อง generation มันไม่ได้มันไม่ได้ทำให้เราห่างกันขนาดนั้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็เล่นดนตรีเหมือนกันเราเชื่อม
ใช้ดนตรีเชื่อมอะเนาะ
ใช่เติมเต็มทุกจังหวะดนตรีครับ
คือ เออช้างเต็มเต็มคำว่าเพื่อนไปเลยครับอืม
ใช่ครับผม
น้องเก่งมากครับ แล้วก็เวลาทำงานร่วมกันคือด้วยความที่ว่าระบบปฏิบัติการถูกอัปเดตเวอร์ชั่นบุคลิกภาพได้แบบในวันปัจจุบันแล้วเงี้ยผมแล้วก็วงดนตรีโปเตโต้เนี่ยยังกลายเป็นว่าเหมือนเราก็ต้องเรียนวิชาบางอย่าง จากการทำงานของเขาอะไรเงี้ยมันก็มันก็ได้ประโยชน์แล้วก็มีการแบบเกื้อกูลกัน เก่งอะ
โอ้ไม่ขนาดนั้น <laughs> แต่ชม
จริง
อ่ะ
เอ้ย
ชมชม
อย่างนิกกี้เป็นไงบ้างเราอยู่กับ
พูดพูดจริงพูดจริงพูดจริง
ครับพี่
ช้างเป็นครอบครัวช้างมาโดยตลอด
ครอบครัวช้างอยู่แล้วพี่แล้วทั้งโปเตโต้แล้วก็โอลี่มันเดย์นี่คือเพื่อนผมนะ
อ่า อ่า
เพื่อนผมหมดนะเนี่ย
ฟ้าสาย
นี่พี่โอมเขาเพื่อนผมนะ
อันนี้อันนี้เพื่อนใหม่เพื่อนใหม่เพื่อนใหม่
นี่เพื่อนผมนะครับ
มาดูหน้าพี่โอมด้วย
รู้รู้จักพี่ปั๊บก่อน แต่มันก็มาซี้กับพี่โอมด้วยอ่า
อ่า
เป็นเพื่อนกัน
พี่โอม
โอ้โห พี่โอม
พี่โอมรู้จักนิกกี้ไหมครับ
ซี้ผมไหมล่ะ
ผมเติมเต็มคำว่าเพื่อนเสมอ
เติมเติมเต็มกันตั้งแต่บ่ายแล้วพี่
อ่า
แล้วที่สำคัญคือผมเนี่ยโตมากับโปเตโต้
อ่า
แต่พอเราโตแล้วเนี่ยเราก็ฟังโอลี่มันเดย์เหมือนกัน เราก็เลยรู้สึกว่าเราเนี่ยผูกพันอ่ากับทั้งโปเตโต้แล้วก็โอลี่มันเดย์นะครับ เพราะว่า music เนี่ยมันเชื่อมทุก gen เข้าหากันอยู่แล้ว แล้วเราตั้งแต่เด็กเนี่ยเราก็ฟังขอบคุณที่รักกันมาอ่าพอโตขึ้นแล้วก็ฟังบรรยากาศ
เออ
แล้วเรื่องจริงนะคุณคุณอย่ายิ้มนะครับ
มีเพลงอื่นไหมเพลงอื่นเพลงอื่น
เรื่องจริงนะครับ
อ่ะเพลงอื่น
ผมร้องร้องได้ทุกเพลง
เชื่อเชื่อเชื่อ
อ่ะโอลิมันเดย์นอกจากบรรยากาศมี
ก็คนอย่างเธอก็ไม่เคยสน
อ่าใช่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 ใครใครได้ใครได้นะ
เพลงเขาเพลงเขาเพลงเขาอ่ะ
ใช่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 
เพลงเขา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 แต่ว่าไม่ใช่คือผมมามาเล่น
อ่าอ่า
ที วี ซี ด้วย เพราะว่าชีวิตจริงอ่ะผมเคยผ่านเรื่องแบบนี้มาพี่
อ่า
เวลาเราเราไปเที่ยวตามร้านอะไรต่างๆอ่ะพี่
อ่า
อ่า
มันจะมีเพื่อนน่ะที่คอยแบบชอบขอเพลง
อ่า
ชีวิตจริงคือแจ็คแฟนฉันเนี่ยเมื่อก่อนเขาจีบใบมอน
อ่าอ่า
อ่ะเขาจีบใบมอนเขาก็เลยให้ผมเนี่ยขอเพลงบรรยากาศ
เออ
เราก็ยื่นเพลงไปให้ก็เหมือนในทีวีซี
อ่า
มาจากชีวิตจริงอะไรเงี้ยพี่
อ่าแล้วอย่างนิกกี้ถ้าเขาขอเพลงของพี่ปั๊บอยากเพลงขอเพลงอะไร
อ่า
ขอพี่ปั๊บโอ้โหผมรักทุกเบคครับพี่ปั๊บขอบคุณที่รักกัน
อ่า
ผมจะเป็นแฟนคลับเขาจริงๆล่าสุดเขาไปเล่นที่เดิมผมก็ไปเชียร์เขาอ่า
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวเชียงใหม่ผมก็ไป
อ่า
อ่า ผมรักเขาจริงๆพี่
อ่า
พี่ปั๊บพี่รักผมไหมพี่
ไม่แต่แต่ตามจริงก็ผมก็มีความผูกพันกับนิกกี้มาแบบก็เกือบยี่สิบปีแล้วนะ
ครับ เจอตั้งแต่เด็กๆพี่ใช่
ใช่จริงๆมันเรามีความผูกพันกันทางความรู้สึกอยู่แล้ว
อืม ครับ
ก็เลยโอเค
เอาโอเค ผมถอยไปดีกว่า พี่พูดต่อนะ
อยากให้ทั้งสามคนเป็นตัวแทนฝากกับมินิแคมเปญเติมเต็มคำว่าเพื่อนมันเป็นยังไงบ้างกับ
ครับสำหรับเติมเต็มทุกจังหวะดนตรีช้างเติมเต็มทุกคำว่าเพื่อนคอนเซปต์สำคัญในวันนี้นะครับจริงๆแล้วทางช้าง Music Connection นะครับมีการเดินทางมาแบบอย่างยาวนานแล้วก็ ถ้าสังเกตดีๆในในหนึ่งปีเนี่ยในงานงานจะมีงานช้างเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็มีแทบจะตระเวนออกไปเจอกับเพื่อนๆเอาดนตรีไปเชื่อมความรู้สึกกันเอาดนตรีไป
ครับใช่
connect ถึงกันและกันเนี่ยโหจริงๆแล้วในปีหนึ่งก็
เป็นพัน
หลายหลายร้อยแต่ถ้ารวมๆเนี่ยเป็นพันเลยไง
เป็นพันเป็นพันเลย
ซึ่งเยอะมากนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเป็นเป็นอีกหนึ่งผลงานที่พวกเราทั้งสามทั้งเขาเรียกว่าสามได้ไหมโปเตโต้โอลิมันเดย์แล้วก็นิกกี้นะ
ครับ
ไปด้วยครับพี่
ครับจริงๆอ่ะผมต้องฝากผมกับโอลิมันเดย์เนี่ยเพิ่งโผล่เข้ามานิกกี้เขาอยู่มานานแล้วนะครับสำหรับ่
ใช
ช้างนะครับก็ยังไงฝากฝากตัวด้วยแล้วก็มีโอกาสน่าจะเจอกันตามทั่วประเทศแล้วก็ไม่แน่ วงโปเตโต้กับโอลิมันเดย์ก็อาจจะมี งานที่มันต้องดีๆร่วมกันเร็วๆนี้ก็ได้
คอนเสิร์ต ไม่แน่อาจอาจจะมีคอนเสิร์ตที่แบบ
ก็ไม่รู้สิ
พิเศษ
ก็ไม่รู้ก็อยากเล่นเพลงโอลิมันเดย์เยอะๆเหมือนกันนะ
เอ้ย
จริง
แลกเพลงกันเล่น
ได้
อ่า
ขโมยเลย
อ่ะพูดแล้วนะ <laughs> ก็นั่นแหละครับก็ฝากแคมเปญดีๆนะครับของช้างนะครับ
ครับ
ก็ไปติดตามกันได้นะครับที่ Facebook และ TikTok ช้าง World นะครับ
ครับ
อันนี้กี้ได้มีปิดท้ายคำคำคม
สุดท้ายไหมฮะ
ก็เดี๋ยวผมจะไปวันเสาร์นี้ก่อนเลยอะพี่ เชียงใหญ่เฟสครับ
อ่า
ก็จะเจอกันทุกเทศกาลดนตรีนะครับ Music Connection ของช้างนะครับ ก็จะมีโปเตโต้นะครับโอลี่มันเดย์นะครับ แล้วก็มีผมที่ไป connect ทุก gen เข้าด้วยกันนะครับพี่ ผมไปด้วยพี่
มาขึ้นเวทีด้วยเลยไหม
ถ้าพี่เชิญผมไปนะ
เอา เอาจริงเปล่า
ยังงงเลยโมเดโต้ยัง
เอาเลย
เออเออก็ดีเหมือนกันดี
งงเลยเอา
ถ้า
เหมือนกันดีมันดีเหมือนกัน
ถ้าเกิดพี่เชิญนะ
งั้นงั้นพี่ขึ้นสองรอบเลยนะ ผมเล่นเวทีเดียวกันนะ
โอ้นี่ด้วยอะ
ใช่ใช่ใช่ขึ้นสองรอบเลย
ถ้าคนไม่โหไล่ผมนะพี่
โอ้
ผมไปพี่ ได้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 
โอเคครับขอบคุณครับอินเสิร์ตครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับ
ยื่นมาให้ให้ตื่นเต้นนะ ที่เดิม
เออ